ไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาว ปีที่ 23
นับเป็นเวลา 23 ปีแล้วนะคะ ที่ทางบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดได้นำผ้าห่มไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องที่ประสบภัยหนาวในเขตภาคเหนือและภาคอีสานเป็นประจำทุกๆปีด้วยการทำเป็นผ้าห่มรักโลก สำหรับในวันนี้เราก็มาถึงจังหวัดน่านนะคะ ที่โรงเรียนมัธยมบ้านป่ากลางนะคะ เราทำกิจกรรมการคัดแยกขยะ การเรียนรู้เรื่องการจัดการขยะทำกิจกรรมในเรื่องของการปลูกต้นไม้ เพื่อที่จะสร้างพื้นที่สีเขียวในโรงเรียน เป็นการร่วมกันสร้างสังคมแห่งการให้ เพราะฉะนั้นเด็กๆทุกคนในโรงเรียนจะเติบโตด้วยความมีจิตสำนึกและการดูแลสิ่งแวดล้อมต่อไปค่ะ
มากกว่าความอบอุ่น คือสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืน ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา